สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในเรื่องของอาหารเจ แอดมินจะมาพูดคุยในเรื่องของการกินเจตลอดชีวิตกับ อริยสัจสี่ คำสอนหลักของพุทธศาสนา ซึ่งพุทธองค์ทรงตรัสไว้เป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาที่ชาวพุทธควรน้อมนำมาปฏิบัตินะคะ อริยสัจสี่ประกอบด้วยหลักธรรมใหญ่ๆสี่ประการคือข้อหนึ่งทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความเดือดร้อน ความทรมานนะคะความเครียด ข้อสองก็คือ สมุทัย สมุทัยคือความคือสาเหตุของ ของการทำให้เกิดทุกข์นั้น คือสาเหตุของความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ข้อที่สามคือนิโรธ นิโรธคือความดับทุกข์ ความดับทุกข์หรือเรียกว่า สงบถึงนิพพานนะคะ ข้อที่สี่ก็คือ มรรคอันนี้คือมรรคมีองค์แปดทางสายกลางทั้งแปดประการที่พระองค์ทรงตรัสสอนให้สาพุทธศาสนิกชนนำไปดูแลตนเองเพื่อให้ เข้าถึงความดับทุกข์นะคะแล้วก็ มีโอกาสเข้าถึงพระนิพพานได้นะคะด้วยการปฏิบัติตนเองในชีวิตประจำวันนะคะตรงนี้ นี้วันนี้แอดมินก็จะนำเสนอ การกินเจตลอดชีวิตกับอริยสัจสี่ข้อที่หนึ่งคือความทุกข์ การที่เรากินเจตลอดชีวิตเราไม่กินชีวิตสัตว์ เราไม่ทำให้สัตว์ถูกฆ่าเราไม่ซื้อเราไม่ขายเราไม่เกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็จะไม่เกี่ยวกรรมกับ ชีวิตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ถ้าเรากินเนื้อสัตว์เนี่ย ทันทีเราก็ต้องเกี่ยวกรรมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในฐานะที่เราเป็นคนที่แบบสนับสนุนส่งเสริม ผู้จ้างวานฆ่าสัตว์ นะเอาเงินไปซื้อเขาไงคะเป็นการจ้างวานให้เขาฆ่าสัตว์ด้วยเงินเพื่อให้เรามีเนื้อสัตว์กิน นะเขาก็ต้องฆ่ามา ขายให้เรากินเพราะว่าเขาต้องการเงินนะคะ ตรงนี้ ทันทีที่เรา กินเนื้อสัตว์ความทุกข์เกิดเกิดแก่ตัวเราผู้ผู้ที่กินเกิดแก่คนที่ซื้อที่ขาย เนื้อสัตว์ชีวิตสัตว์ เพื่อ เอาเนื้อสัตว์มาให้เรากินเกิดแก่ ฆาตกรผู้ฆ่าสัตว์ที่ต้องฆ่าสัตว์มาให้เรากิน เพราะฉะนั้นคนกินคนซื้อคนขาย คนส่งคนฆ่าทุกคนล้วนเกี่ยวกรรม กับชีวิตสัตว์ ทำให้เกิดความทุกข์ ทุกข์ในที่นี้คือ สัตว์ทุกข์เพราะถูกฆ่าเจ็บปวดทรมานเดือดร้อน ชีวิตอยู่ไม่ได้นะคะถูกเบียดเบียนทำร้ายชีวิตจนกระทั่งทุบตีทรมานจับขังจับฆ่าให้ตาย เพื่อที่จะฆ่าเอามาซื้อมาขายให้คนกิน อันนี้เป็นความทุกข์ของสัตว์ที่เขาถูกทำร้าย โดยที่เขาไม่เคยทำร้ายมนุษย์ไม่เคยทำร้ายคน แต่คนไปทำร้ายเขาด้วยการกิน เราใช้ปากฆ่าสัตว์ถูกไหมคะคนกินใช้ปากฆ่าสัตว์ คนฆ่าก็ใช้ร่างกายใช้อาวุธฆ่าสัตว์ คนซื้อคนขายก็ใช้อะไรฮะ อาชีพของตัวเองฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นทุกคนมีส่วนร่วมในการฆ่าสัตว์หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนเถียงว่าเราเรากินเราไม่ได้ฆ่าเราซื้อนั่นแหละคนซื้อนั่นคือคนจ้างวานฆ่านะคะ ฆ่าสัตว์เพื่อให้เรามีกินก็เกิดความทุกข์นะคะ สัตว์ทุกข์ที่ถูกฆ่า คนกินคนซื้อคนขายคนฆ่าคนปรุงอาหารคนฆ่า ทุกข์จากการมีหนี้ เวรกรรมจากชีวิตสัตว์ซึ่งเขาจะทวงเรา เขาทวงเราแน่นอนค่ะโลกนี้ไม่มีของฟรีเขาจะทวงชีวิตเราให้เราทุกข์ทรมาน อาจจะทวงภายในร่างกายหรือ ทวงจากสิ่งแวดล้อมภายนอกร่างกายเรา ในร่างกายเราเขาจะทวงให้เราเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยด้วยโรคภัยร้ายๆเพราะในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ยเนื้อสัตว์จะมีสารพิษและสารตกค้างมากมายซึ่งมาทำร้ายชีวิตเรา ไขมันในสัตว์จะตกค้างในหลอดเลือดของเราทำให้หลอดเลือดอุดตันที่สมองที่หัวใจ ที่อวัยวะอวัยวะส่วนใดๆ ก็ได้ทำให้มันอุดตันและไม่มีไม่มีเลือดไปเลี้ยงอวัยวะนั้น อวัยวะนั้นก็จะไม่ทำงานเราก็จะป่วยและเสียชีวิตเช่น หลอดเลือดอุดตัน แตกตีบตัน ที่สมองเราก็จะเป็นอัมพาต ติดเตียง ถ้าเกิดที่หัวใจเราสามารถตายได้ทันทีนะคะ ถ้าเราถ้ามันเกิดที่อ่า Islets of Langerhans ในตับอ่อน เราก็เป็นเบาหวานได้ไม่มีเลือดไปเลี้ยง นะต่อมนั้นไม่ทำงาน ผลิตอินซูลินไม่ได้ คนก็เป็นเบาหวานนะคะ หรือว่า เกิดมะเร็งนะคะมะเร็งเพราะว่าเนื้อสัตว์มันเป็นกรดมันจะเป็นอาหารของมะเร็งเลี้ยงเป็นมะเร็งเลี้ยง เลี้ยงเชื้อมะเร็งให้โตในร่างกายเรา นี่คือความทุกข์ภายในคร่าวๆ ส่วนความทุกข์ภายนอกร่างกายเราก็จะเป็นความทุกข์เกี่ยวกับ ภัยพิบัติต่างๆที่มาในรูปของดินน้ำลมไฟ ไฟไหม้นะคะแผ่นดินไหวดินถล่มนะคะ น้ำท่วม น้ำท่วมใหญ่เกิดสึนามิหรือภัยทางอากาศนะคะ เครื่องบินตกอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งยุคนี้เครื่องบินตกบ่อยมากแล้วก็คนจะตายหมู่เยอะมากนะคะ จากการ เดินทางโดยเครื่องบินนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหนี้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 กรรมของเราที่มีกับ สัตว์ที่บินได้สัตว์อากาศนะคะ เอ่อเรามีหนี้กรรมกับสัตว์บกเราก็ต้องใช้ใช้หนี้กรรมทางบกอุบัติเหตุรถชนรถคว่ำรถทับนะคะ หรือว่าตกสะพานตกน้ำอะไรเงี้ยอุบัติเหตุอุบัติเหตุทางน้ำก็คือทางน้ำตกน้ำเรือคว่ำเรือจมหรือขับรถจมน้ำอะไรเงี้ย ทางอากาศก็ทางเครื่องบินนะคะภัยพิบัติต่างๆหรือลมลมพายุนะคะลมพายุที่จะมาพัดให้บ้านเราพังหรือทำให้เราอยู่ไม่ได้ลำบากนะคะ อันนี้ มันเป็นภัยพิบัติที่ เกิดจากการที่เรา ทำให้ เกิดความทุกข์แก่ชีวิตสัตว์เขาเรียกให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราสามารถถือศีลกินเจตลอดชีวิตได้ เราก็เรียกว่าเราให้สุขให้สุขแก่สัตว์ทั้งหลายที่เขาไม่ต้องถูกฆ่า ให้สุขแก่ท่านสุขนั้นก็ถึงตัว เราก็จะได้เราก็จะมีสุขเราก็ไม่มีทุกข์นะคะเราก็จะไม่เจอภัยต่างๆทั้งภายภายนอกและภายในนะคะเราสามารถดูแลสุขภาพภายในให้แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวนานมีผิวพรรณที่ผ่องใสนะคะสุขภาพกายจิตที่ดีนะคะ ภัยภายนอกเราก็พ้นภัยเพราะเราไม่มีเราไม่ได้สร้างหนี้กรรมไว้ วันนี้แอดมินก็ขอฝากนะคะสาธุชนคนบุญทั้งหลายที่ พิจารณาทำความเข้าใจเรื่องการกินที่ถูกต้องตามหลักธรรม ของศีลข้อที่หนึ่งของพุทธศาสนาคือศีลข้อปาณาติบาตนะคะ เรากินตามหลักธรรมปาณาติบาตไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็กินได้กินผักผลไม้เราก็มีชีวิตอยู่ได้และแข็งแรงอายุยืนนานได้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ เข้าใจแล้วก็ยินดีที่จะน้อมนำไปปฏิบัติสาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ